าธิตนะคะ ถึงประสิทธิภาพของผ้าอนามัย ยี่ห้อ Love Moon นะคะ เมื่อเทียบกับยี่ห้อที่แพงที่สุดแล้วก็ดีที่สุด อาจจะไม่แพงที่สุดแต่ เป็นยี่ห้อที่ถูกการันตีว่า ดีที่สุด เรามาดูก่อนอื่น เรามาดูจากแพ็กเกจกันก่อนนะคะ ของยี่ห้อปกติตามท้องตลาดเนี่ย วิธีการที่จะ ปิด หีบห่อเนี่ย คือแบบ ไม่ได้คุณภาพใช้แล้วยางมัดเสร็จจบ หนูสามารถแทะได้กัดได้ ส่วนของเราเนี่ยจะเป็นซีลอย่างดีนะคะ เราก็จะเปิด ตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้ดีกว่านะคะ แล้วก็จะเปิด และมีที่ปิดค่ะ เปิดใช้งาน นี้นะคะ ซีลอย่างดีค่ะ มีเป็นฟอยล์ข้างใน อุ๊ย โทษที เปิดไม่ออก แน่นมาก ต้องใช้เทคนิคการเปิดกันนิดนึง เปิดไม่ออก นี่เป็น เรามีที่สำหรับเปิด และ เราหยิบออกมา นี่ค่ะ 2 ชิ้น และเมื่อใช้งานเสร็จนะคะ เราจะมีที่สำหรับปิด ค่ะ อย่างดีค่ะ ด้วยตัวหีบห่อเนี่ย มันหนามาก ซึ่ง ฟันหนูหรือแมลงเนี่ย จะกัดเข้าไปได้ก็คือด้วยความยากเย็นน่ะ ก็คือลำบากอะ แต่ว่า เรามีที่ปิดล็อกให้อีกทีหนึ่ง เสร็จแล้วเรามาดูของตัวนี้นะคะ มาเทียบกัน ดูลักษณะภายนอก เรามาดูของ ตัวนี้ก่อนนะคะ ที่เป็น ทั่วไปตามท้องตลาดที่เราจัดว่ามันดีที่สุด ดูการซีล เปิดออกมา ง่ายมากค่ะ ยากไหมคะ เวลาที่ เราใส่กระเป๋าเล็กกระเป๋าน้อย เอาไปไหนต่อไหนด้วยเนี่ย ที่ เวลาที่มันเปิดออกมาเนี่ยมันง่ายค่ะ แล้วก็เชื้อโรคเนี่ยจะเข้าไป แล้วทำให้เราเอาไปใช้เนี่ย มันจะซึมสู่ร่างกายเรานะคะ เชื้อโรค โอเค ก็เอาออกมา ส่วนของเรานะคะ ขออนุญาตใช้ชิ้นอื่น ตัวนี้ยังไม่อยากใช้ชิ้นอื่น นี่ค่ะ เปิดออกมาปุ๊บยังไม่สามารถใช้ได้นะคะ เปิดออกมาขั้นแรกเนี่ย ของเรามีซีลอย่างดี เป็นถุงเลย ก็คือนี่ค่ะ ดูลักษณะตะเข็บการซีลได้แน่น นี่ค่ะ ไม่สามารถ ที่จะหลุดออกมาได้อย่างง่ายดาย เสร็จแล้ว เรามาแกะตัวนี้ก่อนนะคะ ดูแถบกาว ของตัวนี้นะคะ สังเกต แถบกาวเนี่ย เขาจะติดไปเลยค่ะทั้งแผ่น กาวเนี่ยก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะคะของสารก่อมะเร็ง มันสามารถไปติดที่กางเกงในของเรา แล้วก็เวลาที่เราไปซักเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะหลุดออกไปได้หมด 100% แล้วเราเอากางเกงในกลับมาใส่อีกครั้งใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ เป็นสาเหตุของสารก่อมะเร็งที่ตกค้างอยู่กับกาวพวกนี้ เพราะกาวพวกนี้ทำมาจากพวกกาวติด เวลาที่ไปนั่นน่ะ ยางรั่ว กาวอันนั้นแหละค่ะ ที่เข้ามาใช้กับตัวนี้ ก็ติดลงไปนะ ส่วนของเราแกะออกมาเลย กาวของเราเนี่ยทำจากกาวที่ใช้ทำหมากฝรั่งอ่ะ ก็คือปลอดภัย กินได้ แล้วก็ไม่ติดทั้งแผ่น คือเป็นริ้ว เนี่ยค่ะ นี่นะคะ นี่ เรามาดูผิวหน้าก่อนนะคะ ให้ลองสัมผัสผิวหน้าของทั้งสองอัน ตัวไหนน่าใช้กว่ากันคะ
เออเหมือนอันตามท้องตลาดน่าใช้กว่าเพราะว่ามันนิ่ม
ใช่ไหม
อือฮึ
แต่ว่า เรายังไม่รู้ถึงความอันตรายที่มันนิ่มแฝงอยู่ข้างในนี้มันมีความอันตรายมาก
อือฮึ อือฮึ
อยากให้ดูต่อไป คราวนี้ เราจะใส่ของเหลวลงไป สัก50 มิลลิลิตรกัน สมมุตินะคนเรามีประจำเดือนมา
อือฮึ
มากสุดประมาณ50 มิลลิลิตรต่อวัน
อืม
ก็ฉีดลงไปเลย ฉีดของเขาก่อนนะ
อือฮึ
โอเค
โอ้จะเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
อาจจะ
สมมุติใช่ไหม
สมมติ
อือฮึ
อาจจะไม่ถึง ก็คงไม่ถึงหรอก คราวนี้เราก็50 มิลลิลิตรเหมือนกัน เอามาฉีดของเรา หมดแล้ว คราวนี้ คุณมีทิชชู่ไหมจ๊ะ ว่าอันไหนซึมซับ ดีกว่ากันจิ้มเลยบัวจิ้ม
อ๋
จิ้ม
อ อือฮึกับอันนี้
จ้ะ
เอออันนี้เหมือนซึมซับดีกว่า
ใช่ไหมในปริมาณที่เท่ากัน
อือฮึ อือฮึ
อือฮึ
อืมอันเนี้ยซึมซับได้ดีกว่า
ซึ่งถ้าเราซื้อตามท้องตลาดเนี่ยราคาตกแผ่นหนึ่งประมาณเท่าไหร่ 6-7 บาท
อือฮึอือฮึใช่
แต่ตัวนี้สำหรับกลางวันราคาแผ่นละ23 บาทแต่ใช้ได้แผ่นหนึ่งใน1วันแบบไม่ต้องเปลี่ยนเลย
อืม
ก็พอๆกันนะ คราวนี้ขั้นตอนต่อไปเรามาดูข้างในกันนะคะ ดูของเขาก่อนเลยของเขาน่าใช้กว่าใช่ไหม
อือฮึใช่
ดูนุ่มๆดูซิมีอะไรอยู่ข้างใน เอาชั้นแรกก่อนนะคะ ข้างในเนี่ยเขายังติดกาวอยู่เลย ซึ่งเอาออกยากมาก ให้บัวทายนะคะว่าอันเนี้ยเป็นอะไร
อือฮึ อันนี้มันเป็นอะไรอ่ะ
ให้บัวทาย
สำลีนุ่น
โอเค บัวบอกว่าสำลี
อือฮึ น่าจะเป็นสำลีอ่ะ
โอเคนะ บัวบอกว่าสำลีโทษนะ
อือฮึอ่าวางเลย
ขอ เท
เทได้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  อือฮึ
บัวบอกว่าสำลีใช่ไหมเราจะเอาสำลีให้บัวดู
อือฮึ
บัวสำลีที่บัวบอกอะ
อือฮึ
นี่นะ บัวบอกว่าสำลี แกจะใส่น้ำลงไป
อือฮึ
ไม้คน <laughs> ถ้าเป็นสำลีนะบัว
อือฮึ
มันจะเกาะตัวกันนะ ถ้าเป็นสำลีนะ มันจะเกาะตัวกัน
อือฮึ แล้วอันนี้มัน
ถ้าไม่ใช่ มันจะแตกตัว
อืม
เนี่ย บัวว่ามันใช่สำลีไหม
มันจะเกาะกันเหรอหรือยังไง
ไม่เกาะบัว
อ๋อ มันอยู่ของใครของมันใช่ป่ะอ๋ออ๋อ
ใช่ มันเป็นกระดาษทิชชู่
เหรอ
เนี่ย บัวดู ให้บัวดูอีกทีหนึ่ง
อือฮึ
แล้วบัวจะเห็นเมื่อเทียบกับของตัวนี้
อืม
มันเป็นกระดาษทิชชู่ บัวลองดูหรือไม่ก็พวกเศษกระดาษที่นำมาฟอกสี
เดี๋ยวขอดูมั่ง อ๋อ
ใช่ไหม
อือฮึ
เละใช่ไหม
อืมใช่แต่มันรูปร่างมันคล้ายสำลีเนาะ
คล้าย แค่คล้ายแต่ไม่ใช่
อืม
โอเค สรุปแล้วว่าตัวนี้คือเศษเยื่อกระดาษ
เศษเยื่อกระดาษ
ที่มาจากไหนไม่รู้
อือฮึ
แล้ว
อุ้ยล้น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 
ตายแล้ว
อืมไม่เป็นไรวางไปเถอะ
เรามาดูของตัวนี้นะคะนี่
อือฮึ
ยังแห้งอยู่เลย บัวลองสัมผัสดู
เออใช่
นะ
ยังแห้งอยู่เลย
ตั้ง 50 มิลลิลิตรนะ ซึ่งปัจจุบันน่ะ คนน่ะ ปกติไม่เป็นเยอะขนาดนี้
อือฮึ
แล้วก็
แต่อันนี้คือเยอะที่สุดแล้วใช่ไหม
เยอะที่สุดแล้วยังแห้งอยู่เลย เรามาดูกันก่อน ฉีกยากนิดนึง
อือฮึ ฉีกยากเนาะ
ยากจ้ะ แล้วบัวเห็นไอ้เขียวๆนี่ไหม
อืม
ไอ้เขียวๆเนี่ย
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือตัวที่ เขาเรียกว่า เขาเรียกอะไรนะ เอาไว้แปะหน้าได้อะ ลบรอยเหี่ยวย่นอะ
อือหือ
ไม่เชื่อคืนนี้บัวลองได้ จริงๆ ลบรอยตีนกาได้ เนี่ยตัวเนี้ย
อ๋อแผ่นจะเขียว
จ้ะ
ๆอือหือ
ตัวนี้จะเป็นตัวดูดกลิ่น แล้วก็ กรอง สิ่งแปลกปลอม
อือหือ
ได้ดีมาก ต่อมาเรามาดูตัวนี้ที่บัวบอกว่า
อันนี้มันคล้ายๆอุ้ยอันนี้มันเหมือนเยื่อเจล
มันจะใช่ดูซิมันจะใช่แบบนี้ไหม ใช่ แล้วเราจะเอามา ใส่
เออมันเหมือนเป็นเจลอะไรสักอย่าง
จ้ะ นี่แหละมันคือเยื่อไผ่
เหรอ
จ้ะ เยื่อไผ่ญี่ปุ่น
อืม
เดี๋ยวเรายืมแขนบัวข้างหนึ่ง
เอาไปไหมอ่ะ
เอามา ทด <laughs> แล้วเราใส่น้ำลงไป
อือหือ
มันก็ยังคง สภาพ มันก็ยังดูดน้ำได้อีกนะ เนี่ย
อืม
มันยังดูดได้อีกนะบัว
เยอะเลยใช่ป่ะ
เยอะเลยนะ ให้ดูเทียบดูระหว่าง ตัวนี้ อุ๊ย โทษทีจ้ะ
อือหือ
กับตัวนี้ ใส่ลงไปอีกก็ได้
ไหนคุณ
ลอง